สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily ผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความพยายามที่จะบิดเบือนและสร้างกระแสข่าวว่า ราชวงศ์ของไทยไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมในพิธีพระบรมศพควีนอลิซาเบธนั้น ซึ่งไม่เป็นความจริง และเพื่อให้เกิดความชัดเจนและถูกต้อง ผมจึงขอนำเอาข้อความใน Facebook ของดร.สุพนัทอภิญญาณหรือดร.นิว นักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัย เอ็ม เอ เอส ที Center และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า เชิญหรือไม่เชิญก็เบิกตากว้างๆดูเอาเองเลยครับ มีผู้เกี่ยวข้องท่านหนึ่งที่กรุงลอนดอน รู้สึกทนไม่ได้กับการที่พวกสามนิ้วออกมาปั่นกระแสบิดเบือนให้ร้ายว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยไม่ได้รับเชิญให้มาร่วมพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง จึงได้ส่งข้อความมาหลังไมค์บอกผมว่าผมเขียนวิเคราะห์ได้ค่อนข้างถูกต้องและมีความใกล้เคียงมาก พร้อมทั้งได้แนบเอกสารตัวจริงหน้านี้มาให้ดูเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์อีกด้วย พวกสามนิ้วจะได้หยุดโกหกบิดเบือนให้ร้ายแบบมั่วๆเสียที ในความเป็นจริงนั้นทางกระทรวงการต่างประเทศและการพัฒนาแห่งสหราชอาณาจักรหรือ Foreign Commonwealth and Development Office ได้ส่งเอกสารเทียบเชิญไปยังสถานเอกอัครราชทูตของประเทศต่างๆทั่วโลก โดยจะมีการแบ่งกลุ่มประเทศตามระดับความสัมพันธ์และปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น ประเทศที่เคยตกเป็นเมืองขึ้นในอดีตหรือยังอยู่ภายใต้เครือจักรภพในปัจจุบัน ก็อาจเจาะจงให้ระดับประมุขหรือผู้นำสูงสุดมาเองเท่านั้น สำหรับประเทศไทยปรากฏว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับบาเรน ภูฏาน กัมพูชา ญี่ปุ่น จอร์แดน คูเวต ลิกเตนสไตน์ ลักเซมเบิร์ก โมนาโก โมร็อกโก นอร์เวย์ โอมาน กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย สวีเดน ไทย และสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ แสดงให้เห็นได้ชัดเจนว่าการส่งเทียบเชิญของสหราชอาณาจักรมายังประเทศในกลุ่มนี้รวมถึงประเทศไทย มีลักษณะเป็นทางเลือก โดยทางประมุขแห่งรัฐที่เป็นพระมหากษัตริย์จะเสด็จมาเองหรือส่งเอกอัครราชทูตมาร่วมแทนก็ได้ เมื่อพิจารณาจากเงื่อนไขของการเทียบเชิญในข้างต้น นับได้ว่า ประเทศไทยก็ได้ปฏิบัติตามกรอบของการเทียบเชิญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่ได้เป็นปัญหากับทางสหราชอาณาจักรแต่อย่างใด มีแต่พวกสามนิ้วเท่านั้นที่เป็นเดือดเป็นร้อน ปัญหาจึงอยู่ที่พวกสามนิ้วเองต่างหาก ที่คอยจ้องหาแต่เรื่องโกหกบิดเบือนให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยไปเรื่อยเปื่อย ทั้งๆที่ไม่ได้มีสาระอะไรที่มากไปกว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งในเรื่องเดียวกันนี้ มีคนไทยจำนวนหนึ่งมีคำถามในใจว่า ทำไมสมาชิกในพระราชวงศ์ของไทยถึงไม่ได้เสด็จร่วมงานพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สอง หลายคนอาจนึกในใจว่าทั้งสองพระราชวงศ์มีความสนิทสนมกันมาก ที่กษัตริย์องค์นั้นองค์นี้ยังเสด็จเลย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงเสด็จไปสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษกรุงเทพ ทรงลงพระนามแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สอง ที่ไม่เคยมีประเพณีปฏิบัติมาก่อน นับเป็นการถวายความอาลัยอย่างสูงสุด มีพระราชวงศ์ใด พระมหากษัตริย์ของประเทศใด หรือรัฐบาลของประเทศใด ที่แสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตเท่าพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงให้ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สอง ณ ริมกำแพงพระบรมมหาราชวัง เพื่อถวายความอาลัย แสดงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งและแนบสนิทแนบแน่นระหว่างสองพระราชวงศ์ และให้คนไทยที่มีความรักความรู้สึกดีๆ ต่อสมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สอง ได้ไปถวายความอาลัย สิ่งนี้มันสุดยอดแห่งการถวายความอาลัยให้สมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สองมิใช่ดอกหรือ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ